เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับ หนึ่งเลยผู้สูงอายุในปัจจุบันสอง ผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับหรือตัวเราเองที่จะเป็นคนที่สูงอายุในอนาคตนะครับ เราจะมาพูดเรื่องตรงนี้กันแล้วก็แผน Product ในการวางแผนนะครับซึ่งจะที่บอกว่าคือว่าตัวนี้ ก็จะไม่ใช่เรื่องของการบำนาญซะ 100% นะครับเดี๋ยวบำนาญเราจะแยกไปอีกคอร์สหนึ่งต่างหากนะเราจะพูดถึงการวางแผนในเรื่องของ กรณีที่จากไปนะครับด้วยเหตุผลต่างๆเนี่ยนะครับเรามีการวางแผนหรือยังว่ามีเงินก้อนพร้อมหรือยังนะฮะหลายๆคนก็แบบเฮ้ยไม่ถึงเวลานั้นหรอกนะครับยังไม่ถึงจุดนั้นเลยอีกนานกว่าจะถึงนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเฮ้ยเรา อย่าเพิ่งประมาทเนาะกับชีวิตทุกคนนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดเลย อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับขออนุญาตไปเร็วนิดนึงสำหรับวันนี้นะครับ เปิดมาก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรครับมีเท่าไหร่เราก็ใส่กันเท่านั้นนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัว ขอเจาะลึกนะครับแผนประกันเพื่อผู้สูงอายุนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆกับตัวเดิมนะครับสำหรับใครที่เคยฟังแล้วก็ถือว่าทบทวนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังก็ถือว่าเป็นการเปิดแนวคิดใหม่ๆในเรื่องของประกันผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมีตัว Product ใหม่ๆนะครับที่สามารถไปใช้ในการวางแผนผู้สูงอายุได้นะมานำเสนอด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับสิ่งแรกที่จะทำความรู้จักก่อนนะครับในนามของคำว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นใครได้บ้างนะครับผู้สูงอายุเนี่ยในความคิดเราคือคนที่มีอายุเยอะนะครับอายุมากๆเลย50-60 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งในนิยามของผู้สูงอายุเนี่ยเราบอกว่ามันก็คือคนที่อายุเยอะจริงครับสูงวัยเป็นวัยชรานะครับโดยนิยามของบ้านเรานะโดยมนุษย์ที่มีอายุช่วงชีวิตนะครับนิยามของผู้สูงอายุแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ว่า คุณอยู่ในสาขาในเรื่องของความรู้ของสาขาไหนสาขาไหนนะครับแต่ถ้าเป็นตามกฎหมายไทยว่าคนผู้สูงอายุคือคนที่มีอายุ60 ปีขึ้นไปนะครับ ในประเทศพัฒนาแล้วสัดส่วนผู้สูงอายุก็เป็นครับต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับก็คือ ต่ำนี่หมายถึงว่าอายุมันต้องต่ำลงไปนะครับแต่ว่าจำนวนผู้สูงอายุน่ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรครับในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะมีการวางแผนในเรื่องของการมีบุตร นี่ดังนั้นเขาจะแบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองมีลูกหรือส่วนใหญ่จะอยู่เป็นโสดนะครับเพราะฉะนั้นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะครับอัตราการเกิดจะน้อย น้อยมากนะครับ จึงทำให้เกิดผลว่าผู้สูงอายุล้นนะครับแล้วก็เข้าสู่เรทของเขาเรียกนะ ประเทศนะครับที่มีผู้สูงอายุเยอะนะครับเข้าสู่ คราวนี้มาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแนวโน้มของผู้สูงอายุนะฮะตอนนี้เราสามารถนำไปใช้คุยในส่วนของประกันบำนาญได้นะครับแนวโน้มของผู้สูงอายุในปัจจุบันนะครับย้อนไปประมาณปี 2548 นะครับมีการทำสถิติขึ้นมาว่า ผู้สูงอายุนะครับที่100 คนจะเป็นผู้สูงอายุที่เป็น เป็นผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า60 ปีเนี่ยนะครับ10 คน10 100ใน100 คนนะครับจะมี10 คนหรือ 10% นะครับโดยที่เป็นอายุคนที่มากกว่า65 ปีนี้แค่7 คนก็ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเราบอกว่าจะมีคนที่อายุเป็นผู้สูงอายุมากกว่านะครับมากกว่า60 ปีเนี่ย20 คนและมากกว่า70 ปีเนี่ย17 คนนี่คือต่อร้อยนะครับเราก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ดังนั้นเห็นว่าอัตราการเพิ่มขึ้นนะครับเราอยู่ประมาณสักปี64คือปีหน้าเนี่ยนะครับ ตามการคาดการณ์ก็จะเป็นอัตราตัวนี้นะครับนั่นหมายความว่าเราเห็นว่าการก้าวกระโดดของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นวัยเท่าไหร่ครับ60 ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นแบบ เป็น2เท่าเลยนะครับเกือบ2เท่าเลยก็ตระกูลก็เพิ่มตัวเพิ่มมานะเกือบ2เท่านะครับอัตราคือ เพิ่มขึ้นมากนะครับและที่สำคัญเลยนะครับ เราคาดการณ์ว่าในปี 78 นะครับซึ่งถามว่าอีกนานไหมก็15 ปีข้างหน้านะครับเราจะมีผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า65 ปีนะครับสูงถึง 20% ซึ่งก้าวกระโดดเพิ่มไปอีก 3% นั่นหมายความว่าครับนั่นหมายความว่าอัตราผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบกับวัยเฉลี่ยที่เป็นวัยทำงานนะครับอย่าลืมนะวัยมันจะมีวัยที่ทำงานถูกไหมวัยที่ทำงานก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีวัยที่ยังไม่ทำงานก็คือ1 ปีถึง20 ปีซึ่งเป็นวัยที่อาจจะยังเรียนอยู่นะครับยังศึกษาอยู่อาจจะยังไม่ได้ทำงาน เนี่ยก็ตรงนั้นแหละเขาจะมา support เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ คราวนี้นะครับโดยสังคมอายุผู้สูงอายุคนไทยนะครับในปี58นี้เขาบอกว่า ผู้สูงอายุ1คนนะครับก็จะมีบุตรนะครับหรือมีคนที่เป็นวัยทำงานเฉลี่ยดูแลหมายถึงว่าโดยเรียกนะโดยทฤษฎีหรือว่าโดย นิยามคือมันเป็นเขาเรียกนะเป็น จากตัวหมายถึงว่าดูจากนะครับดูจาก ประชากรดูจากสถิติ นะครับเพราะวัยทำงาน4คนจะสามารถดูแลผู้สูงอายุ1คน โอเคนะนี่คือปี58นะครับซึ่งไม่ใช่ปัจจุบันแล้วอนาคตนะครับก็คือประมาณปีหน้าเนี่ยนะครับ เขาคาดการณ์ว่านะครับผู้สูงอายุ1คนเนี่ยจะมีคนที่ดูแลน้อยกว่า4คนนั่นหมายถึงอาจจะเหลือ3คน2คนก็แล้วแต่หรือ3คนครึ่งก็แล้วแต่นะครับนี่คือโดยเฉลี่ยเป็นตัวเลขโดยสถิตินะครับแต่เราดูในทางอันนี้คือทางทฤษฎีทางปริมาณจำนวนนะครับแต่ให้เราวกกลับมาดูในส่วนของ ความจริงหรือทางปฏิบัติที่เราเจอกันบ้างว่า ใน4คนนี้นะครับเขาบอกว่าดูแลโดยจำนวนนะโดยเฉลี่ยจำนวนนะครับแต่เอาความจริงแล้วนะครับคนที่จะดูแลผู้สูงอายุใน4คนนี้อาจจะมีแค่คนเดียวก็ได้หรืออาจจะมี2คน3คนก็ได้นะครับหรือบางครอบครัวจะเป็นทั้ง4คนเนี่ยดูแลผู้สูงอายุแค่คนเดียวก็ได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคนนั้นน่ะโชคดีถูกไหมครับ แต่ถ้าครอบครัวไหนโชคดีอาจทั้ง4คนนี้อาจจะไม่ได้ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุเลยก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือเรื่องของจำนวนโดยเฉลี่ยนะแล้วก็เขาคาดว่าจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับ สรุปแล้วคืออะไรนะครับ ดังนั้นเราเห็นว่าสุดท้ายแล้ว วันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูแลนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องคนที่มีอายุคนที่อยู่ในวัยทำงานคุณก็จะกลับไปสู่การเป็นวัยชราใช่หรือไม่ การเป็นวัยผู้สูงอายุใช่หรือไม่ นะครับถูกไหม สุดท้ายเราก็จะวนกลับไปเป็นผู้สูงอายุอยู่ดีครับไม่มีใครที่อยู่แบบ ค้ำไปตลอดถูกไหมครับเราก็จะเข้าสู่โหมดแก่ตัวลงสุขภาพข้างนอกนะครับถ้าเราดูแลดีหน่อยก็อาจจะเอ้ยดูยังดูโอเคอยู่นะครับแต่ในภายในนะครับหรือระยะเวลาในการหายใจมันนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถเข้าไปสู่ผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับเรามองว่าถ้าวันหนึ่งนะครับเกิดเราเป็นผู้สูงอายุขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเกิดว่า คุณต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่าจากไปนะครับเอาจริงว่าบางคนบอกเฮ้ยตายก็ดีนะได้หมดห่วงนะครับจะได้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปคาดหวังกับอะไรไม่ต้องทุกข์ทรมานนะครับจริงหรือเปล่าคำนี้นะครับโอเคผมมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับจะให้ดู เนาะ อาจบางคนเคยดูแล้วก็ได้นะครับ เอาตอนนี้ดูได้นะครับช่วงเช้านะครับบางคนผมเคยส่งให้ดูแล้วเขาบอกเขาไม่กล้าดูตอนเช้านะครับตอนกลางคืนเพราะมันมีแบบนี้ครับไปดูกันเลย
พบกับปริศนาหลังความตายที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ตายแล้วไปไหน คนตายตายแล้วไปไหน
ไม่รู้ แต่คนเป็นที่ยังอยู่ข้างหลังนี่สิ
ไปหลายที่เลยแหละ
ไปโรงพยาบาลเพื่อจ่ายค่ารับศพ
คุณครับ นี่ครับ บิลค่าฉีดยา ค่าทำความสะอาด และค่ารถครับ
ไปวัดเพื่อจ่ายค่าจัดงานศพ
ก็มีค่าโลงค่าศาลาค่าอาหารค่าดอกไม้ค่าจิปาถะนะหนู
ไปบ้านเพื่อนเพื่อยืมเงิน
ฉันเอง
เสียใจเรื่องแม่เธอด้วยนะ แต่ฉันเองก็ไม่มีจริงๆ
ไม่อยากเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่าย ไม่อยากให้เงินเก็บหมดเกลี้ยง รีบวางแผน
โอเคหมดพอดีนะครับ ต่อกันเลยนะครับคลิปนี้เหมือนกระตุกนิดนึงนะครับเราสามารถไปหาได้นะครับ แต่สิ่งที่อยากให้ดูคือว่าไอเดียของโฆษณาเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับเราย้อนกลับมาถามตัวเองก่อนก็ได้ว่า บางคนบอกว่าเฮ้ยตายแล้วก็จบกันไปนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับโอเคคนตายไม่ได้คิดอะไรเยอะครับแต่คนอยู่ต้องคิดเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่มีการวางถ้าคนที่ไปไม่ได้มีการวางแผนไว้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับเราไม่สามารถอย่างวันดีคืนดีคุณไม่ต้องจัดงานอะไรเลยนะครับคุณเอาไปเผาได้เลยหรือไปฝังได้เลยเหมือนสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นไปได้ยากนะครับเป็นไปได้ยากมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในเรื่องของการที่แบบว่าเป็นอะไรครับเป็น ลูกที่ต้องตอบแทนพระคุณมารดาใช่ไหมครับและปลูกฝังเรื่องของความกตัญญูในลักษณะของคนไทยนะครับคือต่างชาติมันอาจจะไม่ได้ดูกตัญญูนะครับแต่ยังไงก็คือถ้าเป็นลูกแล้วคุณ พ่อแม่คุณจากไปยังไงฝรั่งเนี่ยเขาก็ต้องมาทำพิธีในส่วนของตามศาสนาเขาถูกไหมนะครับคนไทยก็เหมือนกันครับว่าเราก็ต้องมาทำงานตามศาสนาของเรานะ ซึ่งแน่นอนว่า ไม่ว่าคุณจะจัดงานเล็กงานใหญ่มีค่าใช้จ่ายแน่ๆถูกไหมครับบางคนบอกว่าจัดงานไม่ได้อะไรมากนะครับ โน่นนี่นั่นก็ไปที่วัดง่ายๆไม่โอเคง่ายครับแต่ผมถามจริงๆว่าการจัดงานหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับรวมๆแล้วเราหมดเท่าไหร่ นะฮะคราวนี้มันมีสายข่าวนะครับมีหลาย สถานีนะครับเขาทำเป็นสถิติขึ้นมาว่า ในกรณีที่เราจากไปนะครับ เราจากไปก่อนวัยควรไหมไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราจากไปไม่มีการวางแผนไม่มีการเตรียมเงินอะไรไว้เลยนะครับเรารู้ซิว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะครับอันนี้วัดจากคนที่อยู่ในเมืองนะครับอยู่ใน จังหวัดที่เป็นจังหวัดทางด้านเศรษฐกิจนิดหนึ่งนะครับก็จะมีค่าจัดงานศพเนี่ย คือคุณอาจจะจัดที่วัดเลยนะครับไม่ได้จัดที่บ้านเนี่ยหรืออาจจะจัดที่บ้านก็ได้ครับเป็นค่าโลงศพดอกไม้นะครับอันนี้ตามพุทธเนาะสังฆทานดอกไม้จันทน์และน้ำดื่มเนี่ย เขาว่าตีประมาณ 40,000 นะครับค่าอาหารถ้าคุณเอาไว้7วัน 60,000 นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณจ้างแบบไหนนะครับและอาหารคุณเลี้ยงเป็นแบบไหนต่อมาคือ ปัจจัยนะครับถวายพระสงฆ์7วันอันนี้คือเข้า7วันนะ 20,000 ค่าน้ำค่าไฟและค่าบริการเมรุนะครับ 5,000 ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับจ้างคนงานแม่ครัวรวมทั้งน้ำมันรถในการขน อาจมีการแห่ศพนะครับเพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยต่อครั้งนะครับเรามองแค่ว่าจัดแบบไม่ได้อะไรมากนะครับธรรมดาก็เป็นหลักแสนแล้ว นะครับอันนี้คืออาจจะเป็นในเมือง ใน ชนบทไม่ใช่ชนบทในต่างจังหวัดนะครับอาจที่จังหวัดไม่ใช่เศรษฐกิจเนี่ย ผมก็อยากรู้นะหมายถึงว่ามันอาจจะมีสถิติให้ดูด้วยครับว่าเอ้ยหรือไม่มีตัวเลขให้ดูว่าเฮ้ยตามต่างจังหวัดประมาณเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมสัมผัสมาก็เป็นหลักหมื่นอยู่ดีนะครับหลักหมื่นคือโรงนี้ก็ประมาณ 6,000 ละคือถ้าโรงดีขึ้นมาหน่อยก็แพงขึ้นกว่านี้อีกนะครับแล้วก็การจัดงานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ3วัน7วันถูกไหมครับ3วันนี่คือเอาไว้น้อยมากนะส่วนใหญ่ก็เป็น7วันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายแบบนี้นะครับผมเรียกอะไรกันว่าอย่างน้อยเนี่ยเตรียมไว้ 100,000 นะครับ 100,000 เนี่ยถึงจะพอค่าจัดงาน ยิ่งถ้าคนไหนแบบมาเป็นพี่น้องยุ้ยนะฮะยุ้ยญาติเยอะเลยเนี่ยนะครับค่าจัดก็ยิ่งจะแพงขึ้นถูกไหม คือพี่น้องเนี่ยเวลาที่รับผิดชอบในเรื่องของค่าจัดงานเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องในสายเลือดเดียวกันนะครับพ่อแม่เดียวกันอันเนี้ย มันแชร์กันได้แต่พี่น้องที่มาร่วมงานเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้แชร์นะเขาก็คืออาจจะมาช่วยบ้างแล้วก็ใส่ซองอย่างนี้ครับแต่ว่าเขาไม่ได้แชร์ในส่วนก้อนใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็แขกเหรื่ออีกนะครับยิ่งถ้าใครเป็นที่รู้จักนะครับคนที่เสียชีวิตเป็นที่รู้จักมักหน้าถือตาอะไรเงี้ยก็ยิ่งจะเยอะแขกก็ยิ่งจะเยอะค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงก็จะเยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่าว่างั้นว่างี้เลยนะครับบางบ้านนี่ไม่ได้ติดกันเลยไม่ได้แบบว่ารู้จักกันเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะเวลาที่เกิดเสียชีวิตไปการแจกซองงานศพเนี่ยยังแจกไปเกือบทุกบ้านที่อยู่ละแวกเดียวกันนะครับหรือคนที่ไม่รู้จักซะด้วยซ้ำก็เชิญไป เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้ไม่มีลดมีแต่เพิ่ม นะครับบอกเลยว่าไม่มีลดมีแต่เพิ่มนะมันจะเหมือนกับค่างานศพมันจะเพิ่มขึ้นเหมือนกับค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับ ไม่มีคำว่าลดลงแน่นอนมีแต่คำว่าเพิ่มขึ้น นะเพราะฉะนั้นก็ เราต้องวางแผนไหมในการที่จะทำนะครับอ่ะคราวนี้ผมเปรียบเทียบไม่เห็นเลยว่าอันเนี้ยในเขตปริมณฑลนะครับแล้วก็7วัดดังนะฮะถ้าสมมติคุณเอาแบบเบาๆ basic หน่อยนะครับอ่ะสวด3คืนนะเนี่ยกรุ๊ป3คืนหมดเลยนะฮะบางกรุ๊ปก็จะมีแยกก็แล้วก็เราก็แยกว่า5คืน6คืนนะครับเอาว่าแค่3คืนพื้นฐานแล้วเราอยู่ในกรุงเทพนะฮะ กรุงเทพนะสมมติจะจัดงานศพแล้วจัดในกรุงเทพนะครับแล้วจัดในวัดที่มีชื่อเสียงนิดนึงนะครับให้สมกับเป็นเกิดมาเป็นพ่อเราเกิดเป็นลูกท่านนะครับ ผมว่าคุณต้องมีอ่ะถ้าคุณไว้3คืนคุณต้องมีอยู่ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 นี่คือไปจัดวัดเสมียนนารีนะครับ เห็นไหม5คืน 60,000 นะครับอันนี้คือเฉพาะในวัดนะเราไม่ได้รวมเรื่องค่าอื่นๆนะครับนี่คือค่าจัดงานเฉพาะในวัดนะฮะ เห็นไหมฮะคุณต้องมีประมาณนี้เรายังไม่รวมค่าอื่นๆจิปาถะที่มันเกิดขึ้นถูกไหมครับ ลองดูซิว่าเฮ้ยเราจะไปตรงไหนนะครับแล้วต้องเตรียมเงินเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ว่านะคือบางคนบอกเฮ้ยมันเป็นการแช่งหรือเปล่านะครับมันไม่ได้แช่งครับเพราะสุดท้ายแล้ว เราต้องเดินไปในจุดนั้นอยู่ดีถูกไหมคุณต้องเดินไปณจุดนั้นอยู่ดีนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครอยู่เป็น200ปี300ปีนะครับเท่าที่เราทราบยังไม่มีถึงขนาดนั้นนะครับคนอยู่เป็น100ปีมีไหมมีแต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับไปจุดนี้ไหมก็ต้องกลับไปจุดเดิมครับแล้วก็จุดเดิมศาสนาเขาถ้าเขาเป็นคริสต์อาจจะเป็นการฝังนะครับอิสลามนี่ก็เป็นการฝังถูกไหมแต่มันก็จะมีวิธีการของแต่ละศาสนาเกิดขึ้นนะครับที่ทำให้ดูคือเป็นของลักษณะของพุทธใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ทุกคนไปถึงจุดนั้นอยู่แล้วนะครับเรามีค่าใช้จ่ายตัวนี้ซึ่งลูกเราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบถ้าเราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ โอเคไหม